สามสี่ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ test test หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสี่ หลากชีวิตน้อยใหญ่ใครจะสน ชั้นเบื้องบนไม่ลำบากแสนสุขี ชั้นล่างอดไม่เป็นไรสบายดี ไม่มีที่บนนี้เผื่อพวกมึง แม้มีชื่อแต่กินได้ ไม่รู้หมด ครั้น รวบทดเค้นทุกบาททุกสลึง มิรู้จักสำนึกแม้เสี้ยวหนึ่ง เพราะคืนหนึ่งในเครือเถาเหล่ากองโจร โอเคครับ เทสไมค์ครับ